เปิดสูตรปรุงอร่อยวันนี้ เจ๊กุ้ง ราชา เมี่ยงปลาเผา ที่นั่งเขามีเป็นร้อย เอาไว้คอยบริการ ครัวใหญ่ ๆ แบบนี้มีครบครับ ส้มตำแกงทอดต้มผัด มีครบ
ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่
นี่ไงพี่กุ้งเจ้าของร้าน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อันดับแรกชมก่อนเลยแฟนหล่อมาก <laughs> แฟนเป็นชาวอะไรฮะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ตุรกีค่ะ
ชาวตุรกีนะครับเปิดร้านนี้มานานกี่ปีแล้ว
ค่ะ ประมาณสิบสี่สิบห้าปีได้ค่ะ
ขายอาหารอะไรครับ
อาหารที่หลักๆเลยคือเมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผาอาหารอีสานมีครบ
ค่ะ มีครบทุกอย่างค่ะ
ส้มตำ
ส้มตำยำน้ำตกคอหมูย่าง
อืม อ่าและอะไรที่เป็นจานจานและคนสั่งบ่อยสุด
พร้อมค่ะ ก็จะเป็นกุ้งผัดสตอ
กุ้งผัดสตอ
ใช่ค่ะทะเลผัดผงกะหรี่
อ่า แล้วพวกต้มต้ม
ก็เรียกเป็นรายการต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน วันนี้ถ้าให้เลือกหนึ่งเมนูมาเปิดสูตรครับ
กุ้งผัดสตอ
กุ้งผัดสตออ่ะ
ใช่ตอนนี้สตอแพงมาก สตอกิโลละพันกว่าบาท
ใช่
แต่ทางร้านลงทุนค่ะ
<laughs> ลงทุนนะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำครับ
ลงทุนค่ะ
กุ้งผัดสตอครับ
ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลางเอาน้ำมันลงไปพอประมาณ ใส่พริกแกง พริกสด กระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ ตามนั้นก็ต่อด้วยกุ้ง แล้วก็สตอค่ะ ผัดให้เข้ากันให้หอมเลย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงปรุงรสรสหนึ่งรสไก่ค่ะ เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติค่ะ
อาหารอีสานรสแซ่บหลากหลายเมนูนะครับ แล้วก็ยังมีเมี่ยงปลาเผาที่ลือชื่อด้วย แวะมาได้เจ๊กุ้ง ราชาเมี่ยงปลาเผานะครับ อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ระหว่างหัวหมาก สิบหก และ สิบสี่ ค่ะ
อ่าแวะมาได้เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
แวะมาเลย วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับกูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าและตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทุกจังหวัดนะครับมอบให้ทางร้านไม่ใช้หนึ่งชุดครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง